อนุสรณ์ดักคอสวหากซักฟอกรัฐบาลค้านสายตาไม่มีใครได้ประโยชน์ อนุสรณ์สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยดักคอสวถ้าซักฟอกรัฐบาลแบบค้านสายตาไม่มีใครได้ประโยชน์เย้ยฝ่ายค้านก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจมีเสถียรภาพแล้วหรือยังโหวตสี่ปีคะแนนนิยมรัฐบาลจะพุ่งขึ้นไปอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพท.กล่าวถึงกรณีสวจะยื่นอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบสาม ว่ารัฐบาลเข้าใจในการทำหน้าที่ของสวที่กำลังจะหมดวาระสิ่งใดที่จะทำเพื่อให้ประชาชนระลึกถึงการทำหน้าที่ของสวในวาระท้ายๆคงต้องทำแต่ขอให้เป็นการอภิปรายเพื่อให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลจริงๆประชาชนที่ติดตามรับฟังจะสามารถตัดสินใจได้เองว่าช่วงระยะเวลาสามเดือนกว่าที่รัฐบาลเข้ามาทำงานรัฐบาลได้แก้ปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนได้มากทั้งที่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ผ่านแต่รัฐบาลก็สามารถผลักดันสร้างผลงานที่จับต้องได้มากมายทั้งการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ให้กับประชาชนถ้าสวบางท่านจะมาอภิปรายกันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเอาเป็นเอาตายโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงทำหน้าที่แบบค้านสายตาประชาชนก็จะเป็นการอภิปรายที่ประเทศชาติและประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร นายอนุสรณ์กล่าวอีกว่าสำหรับกรณีพรรคฝ่ายค้าน ที่เตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้น ก็ไม่มีอะไรที่รัฐบาลต้องวิตกกังวลเพราะเป็นการทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญให้สิทธิรับรองไว้ประเด็นใดที่ฝ่ายค้านต้องการคำอธิบายรัฐบาลก็พร้อมทำหน้าที่มาตอบข้อซักถามเป็นห่วงแต่ผู้อภิปรายของฝ่ายค้านมากกว่าว่าเสถียรภาพของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่สารภาพเองว่ามีปัญหากันได้รับการแก้ไขหรือยังผู้อภิปรายจะหาประเด็นอะไรใหม่ๆมาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเพราะหากติดตามจากการอภิปรายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่มีอะไรที่รัฐบาลชี้แจงไม่ได้ โดยอีกทั้งนิดาโพลก็สะท้อนความคิดเห็นประชาชนกรณีอดีตนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกนั้นไม่ส่งผลต่อความอยู่รอดของรัฐบาลการที่รัฐบาลทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้พี่น้องประชาชนตั้งแต่ฐานรากควบคู่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขวิกฤตความขัดแย้งทางการเมือง ก็มีความคืบหน้าไปมากเชื่อว่าคะแนนนิยมความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกรัฐบาลเศรษฐามีเวลาสี่ปีในการบริหารราชการแผ่นดินโดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญขอให้ทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตนเองอย่างตรงปะไต รงมาเคารพซึ่งกันและกันเชื่อว่าประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างดี